นะหลายคนที่เป็นโค้ชอสังหาชอบสอนแบบ หลอกตัวเองอ่ะนะโอ้เนี่ยอัตราผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้ นะโอ้คนฟังแม่ก็พวกจิตจิตเขาเรียกจิตอ่อนนะโอ้ยอะไรก็บ้าบอผมเข้าไปดูใน เพจหรืออะไรก็ตามของไอ้พวกโค้ชทั้งหลายพวกนี้ผมดูแล้วผมก็ตลกคอมเมนต์อ่ะคือมึงเป็นอะไรกันเนี่ย <laughs> มึงจิตอ่อนกันขนาดนั้นเลยเหรอแหมบางคนถ่ายรูป before after มา after ไม่ยังทำไม่เสร็จเลยแต่เป็นแค่ภาพ perspective เนี่ยคือแบบโอ้ยสวยจังเลยเก่งยังทำไม่เสร็จเลยมันเป็นแค่ภาพเปอร์ นะ มันเป็นแค่ภาพเขียนที่ว่ามันจะออกมาแบบนี้แต่ before เป็นอย่างนี้มันเป็นภาพจริงจะตื่นเต้นดีใจอะไรกันผมก็งงนะ พยายามแบบทำจิตให้มันแข็งๆหน่อยครับอย่าเป็นจิตจิตอ่อนแบบโอ้ยเขาอะไรก็ไปเชื่อเขาไป นะเนี่ยมีข่าวโค้ชอสังหาไปหลอกตังชาวบงชาวบ้านเขาว่าไม่ใช่ผมนะผมไม่เคยอุปโลกตัวเองเป็นโค้ชนะต้องบอกก่อน สวัสดีครับวันนี้มาพูดกันถึงเรื่อง passive income นะเป็นคำยอดฮิตแล้วผมมักจะใช้บ่อยนะเพราะผมสร้าง passive income ให้กับ เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทั้งหลายนะครับที่มาให้ผมสร้าง passive income ให้เพราะเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทั้งหลายเนี่ยแกก็เป็น passive จริงๆแหละเพราะแกอยู่เฉยๆนะครับผมเป็นทำ active ให้นะเราก็ไปเอาเงินไปลงทุนนะครับแล้วก็มาแบ่งผลตอบแทนกันนะตามที่ตกลงกันไว้นะครับวันนี้พอดีเมื่อเช้าเนี่ย โบรกเกอร์นะครับที่จังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นน้องที่เป็น เอฟ ซี ผมเนี่ย แกทำอาชีพเป็นโบรกเกอร์เป็นเอเจนต์ขายบ้านนะผมก็มีเออบังเอิญบังเอิญก็มีบ้านเช่าบ้านให้เช่าอยู่ที่เชียงรายอยู่หลังหนึ่งหลายคนที่ ติดตามผมอยู่ก็จะรู้ว่าผมมีบ้านอยู่ที่เชียงรายอยู่หลังหนึ่งซึ่งจริงๆผมมีหลายหลังนะ <laughs> อยู่ในกรุงเทพเนี่ยอีกประมาณ สามสี่ หลังอะแต่ว่าอันนั้นอะเราไม่ได้ไปถ่ายเพราะว่าไม่รู้จะไปถ่ายทำไมนะเพราะว่ามีคนเช่าอยู่แล้วนะครับแต่บ้านหลังเนี้ยที่มาที่ไปเนี่ยหลายคนที่ตามช่องผมอยู่ก็จะรู้ว่า ผมได้มายังไงเออแต่ก่อนจะเล่าให้ฟังหลายคนที่ยังไม่เคยฟัง ต้องบอกนี้ก่อนนะครับบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านในหมู่บ้านศรีวลี ที่เชียงราย นะบ้านเลขที่ สองแปดแปดทับสองแปด อืม ไปถามใครเขาบอกว่าบ้านเลขที่นี้แม่งโคตรดีอยู่แล้วรวยเออเพราะเป็นบ้านมหาเศรษฐีบ้านของคนรวยอยู่อ่าใช้คำนี้แล้วกันบ้านเลขที่ สองแปดแปดทับสองแปด ผมก็ไม่รู้นะเขาบอกมาแบบนั้นเราก็เออว่ะ แม่งดีว่ะบ้านเลขที่แม่งสวยก็เก็บไว้เว้ยนะมันก็เลยไม่อยากขายนะปล่อยเช่าดีกว่าแต่ตอนนี้ก็ติดประกาศขายทั้งขายทั้งเช่านะใครจะซื้อได้ราคาผมก็ขาย ถ้าไม่ได้ราคาผมก็ไม่ขายใครจะมาเช่าก็ต้องขอดูหน้าดูตาก่อนว่า แนวไหนทำบ้านกูพังเปล่าวะนะครับ อ่ะโอเคบ้านหลังเนี้ยผมได้มาได้ยังไงนะบ้านหลังนี้ผมได้มาจากลูกค้าผม ลูกค้าผมเนี่ยก็ให้ผมเนี่ยเจรจาหนี้ให้อ่า บ้านหลังนี้เป็นหนี้ธนาคารอะไรจำไม่ได้ละ แล้วก็โดนขายหนี้มาให้กรุงเทพพาณิชย์พี่เขาก็เป็นหนี้กรุงเทพพาณิชย์อยู่ เยอะนะ แล้วก็ทั้งต้นทั้งดอกก็พอสมควร นะสุดท้ายแกก็แบบขมีขมันคุณอู๋เนี่ยเดี๋ยวจะไปเจรจา haircut ให้พี่หน่อยจะจะขายบ้านได้ละอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ปรากฏว่า เราก็ไปเจรจาหนี้ให้สุดท้ายจบราคาดีนะปิดหนี้ยอดปิดหนี้ดีเลยนะเทียบกับมูลค่าทรัพย์มูลค่าตลาดเนี่ย ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็บอกเรียบร้อยแล้วพี่อนุมัติละอ่าปรากฏว่าแกบอกว่าพี่ไม่เอาละเอ้าพี่อุตส่าห์เจรจาจนจบ คุณอู๋ปิดหนี้ให้พี่พี่ happy เลยโอเคไหมอ่ะเราก็อ้าวโอเคครับแล้วแต่ผมก็ไม่มีปัญหามีตังค์อยู่พอดีตอนนั้นก็ไปปิดหนี้ให้เขานะครับก็ได้บ้านหลังนี้มาในราคาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด นะก็ถือว่า happy นะโอเคหลังจากที่เราได้บ้านมาสักพักหนึ่งเราก็เข้ามาซื้อเฟอร์นิเจอร์นะตกแต่งให้มันดูดี นะประกาศเช่านะปรากฏว่ามีคนมาเช่าอัตราค่าเช่าเนี่ย เทียบกับเงินที่ผมลงไปอ่ะมันประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ด เจ็ด กว่าๆเรียกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นะผมได้อัตราผลตอบแทนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับเทียบกับเงินที่ลงไปนะ ก็คนเช่าเช่าอยู่ประมาณน่าจะประมาณ ยี่สิบ เดือนนะครับแต่บ้านหลังนี้ผมซื้อมาเกือบเกือบสามปีแล้วประมาณ สามสิบ เดือน แปลว่าอะไรฮะแปลว่าในระหว่าง สามสิบ เดือนเนี่ยมีคนเช่าไปแค่ ยี่สิบ แล้วมันยังมีช่วงเวลาที่มันไม่มีคนเช่าอีก สิบ เดือนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะคิดเขาเรียกว่าผลตอบแทนคุณจะคิดเป็นปีๆไม่ได้คุณต้องนั่งคิดด้วยช่วงเวลาที่คุณไม่มีคนเช่าอ่ะเอาเวลาช่วงนั้นมาคิดด้วยนะหลายคนที่เป็นโค้ชอสังหาชอบสอนแบบ หลอกตัวเองอ่ะนะโอ้เนี่ยอัตราผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้ นะโอ้คนฟังแม่งก็พวกจิตจิตเขาเรียกจิตอ่อนนะโอ้ยอะไรก็บ้าบอผมเข้าไปดูใน เพจหรืออะไรก็ตามของไอ้พวกโค้ชทั้งหลายพวกนี้ผมดูแล้วผมก็ตลกคอมเมนต์อ่ะคือมึงเป็นอะไรกันเนี่ย <laughs> มึงจิตอ่อนกันขนาดนั้นเลยเหรอแต่บางคนถ่ายรูป before after มา after ไม่ยังทำไม่เสร็จเลยแต่เป็นแค่ภาพ perspective เนี่ยคือแบบโอ้ยสวยจังเลยเก่งยังทำไม่เสร็จเลยมันเป็นแค่ภาพเปอร์ นะ มันเป็นแค่ภาพเขียนที่ว่ามันจะออกมาแบบนี้แต่ before เป็นอย่างนี้มันเป็นภาพจริงจะตื่นเต้นดีใจอะไรกันผมก็งงนะ พยายามแบบทำจิตให้มันแข็งๆหน่อยครับอย่าเป็นจิตจิตอ่อนแบบโอ้ยเขาอะไรก็ไปเชื่อเขาไป นะเนี่ยมีข่าวโค้ชอสังหาไปหลอกตังชาวบงชาวบ้านเขาว่า ไม่ใช่ผมนะผมไม่เคยอุปโลกตัวเองเป็นโค้ชนะต้องบอกก่อนใครเรียกผมโค้ชผมก็ไม่ชอบอย่ามาเรียกผมโค้ชเป็นโค้ชโค้ชเคิร์ดอะไรผมไม่ใช่เป็นโค้ช นะ ผมเป็นอาชีพแก้หนี้เรียกว่าเป็นนักเจรจาแก้หนี้แล้วกันนะครับอ่ะโอเคต่อบ้านหลังเนี้ยต้องบอกว่าผลตอบแทนเนี่ยเวลาคุณจะคำนวณหรือคิดอ่ะคุณจะหลอกตัวเองคุณต้องดูด้วยว่าไอ้ช่วงเวลาที่ไม่มีคนเช่าอ่ะ มันเท่าไหร่นะไม่ใช่บางคนถือมาสองปีเอ๊ะถือมาสี่ปีสี่ปีก็สี่สิบแปดเดือนแต่มีคนเช่าแค่สองปีคือยี่สิบสี่เดือน แต่อัตราผลตอบแทนนะคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคุณเทียบว่าสี่ปีอ่ะที่คุณถืออ่ะ กับมีคนเช่าแค่สองปีอ่ะมันไม่ใช่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเหลือแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนแค่นี้เองเพราะมันไม่ใช่ว่า คนเช่าอยู่ปุ๊บออกปั๊บมีคนต่อปั๊บไม่มี มันต้องมีช่วงเวลาระยะเวลาในการหาลูกค้านะอย่างของผมเองเนี่ยหาลูกค้ามาประมาณสักสามเดือนละ สามสี่ เดือนแล้วเพราะว่าเราต้องใช้เวลาเพราะว่าพอคนเช่าออกเราก็ให้ช่างเข้าไปเก็บงานนู่นนี่เดี๋ยวอาจจะต้องทาสีใหม่อ่ะก็เป็นอย่างนั้น นะบ้านหลังนี้ผมก็ ซื้อมาในราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดแล้วก็ให้คนเช่าได้เจ็ด ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงเวลานะแต่ถ้าเทียบกับช่วงเวลาที่ไม่มีคนเช่าเนี่ยมันก็เหลือต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถูกไหม ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ย ไอคนที่แม่งไปกู้เงินแบงค์เพื่อมาสร้าง asset ตามที่แบบไปเรียนไปร่ำเรียนอะไรกันมาแล้วแบบไปตื่นเต้นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ <laughs> เป็นอะไรกัน นะไปเรียนไปกู้คือผมอะที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมาให้ผมแก้หนี้ให้เยอะผมเลยผมเลยถามพี่ไปโดนโค้ชอสังหาคนไหนมาพี่ไปโดนอะไรมาเนี่ยถึงเป็นอย่างเงี้ยทุกคนก็สารภาพไปเรียนกับคนนั้นมาเรียนกับคนนี้มาไปอ่านหนังสือคนนั้นคนนี้ เฮ้ย อย่าจิตตกอย่าจิตอ่อนนะครับอย่าไปเชื่ออะไรใครง่ายรวมถึงผมเองก็ได้คุณไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นะแต่ว่าคุณต้องใช้วิจารณญาณ กู้เงินซื้อคอนโดกู้เงินซื้อบ้านปล่อยเช่าโอ้ยง่ายเหลือเกินได้ค่าเช่าไปผ่อนนะสุดท้ายบ้านราคาขึ้น โอ้ซื้อบ้านลงทุนอสังหา มีรายได้สองอะไรนะสองเด้งสามเด้งเออเด้งที่หนึ่งได้ค่าเช่ามาผ่อน เด้งที่สองราคาบ้านขึ้นโอ้โหมันก็พูดกันง่ายเกินไป นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูในบ้านหลังเนี้ยผมก็ขายเล่นๆของผมผมก็ตั้งขายเล่นๆด้วยแล้วก็มีคนเช่าผมก็เอา นะเพราะสุดท้ายเนี่ยบ้านหลังเนี้ยผมจะนะครับเอาไปกู้เงินธนาคาร นะเอาเงินธนาคารออกมานะเอาไปปล่อยกู้ต่อ <laughs> เพราะผมมีอาชีพปล่อยกู้ด้วยนะการปล่อยกู้ผมก็ปล่อยแบบเต็มแม็กตามกฎหมายเลยนะว่าเงินดอกเบี้ยธนาคารเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะ ปล่อยกู้ได้ตามกฎหมายอ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอ้กำไรครึ่งๆนะครับเดี๋ยวจะเอาบ้านหลังเนี้ยเดี๋ยวไปตกแต่งทาสีใหม่ก่อนอัพราคาประเมินหน่อยแล้วเดี๋ยวจะไปกู้ เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวทำให้ดูนะ นั่นแหละบ้านหลังนี้ก็เลยสรุปก็คือนะครับบ้านหลังนี้ผมปิดหนี้ให้ลูกค้าแล้วก็กลายเป็นของผมเองตัดมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดปล่อยเช่าสามสิบเดือนปล่อยเช่าได้ไปแค่ยี่สิบเดือนช่วงนี้ก็ว่างอยู่นะแล้วเดี๋ยวอนาคตเราจะไปทำไปเอาเงินไปกู้เอาบ้านหลังนี้ไปค้ำประกันเงินกู้สินเชื่ออเนกประสงค์หรือบ้านแลกเงินนะครับแต่ตอนเริ่มที่ผมบอกเพื่อนๆว่าไอ้คนที่มาทักผมอะว่าบ้านเลขที่ สองแปดแปดทับสองแปดเนี่ย มันเป็นบ้านดีนะบ้านของมหาเศรษฐีเขาอยู่กันบ้านหลังนี้ผมก็เลยมานั่งเกาหัวเลยเกาหัวเลยคิด เออว่ะงั้นกูเก็บบ้านกูต้องไปอยู่ว่ะถ้าเป็นเป็นบ้านดีแล้วมันเป็นบ้านมหาเศรษฐี ต้องขึ้นไปอยู่ต้องขึ้นไปนอนตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อมาสามปีไม่เคยนอนเลยสักคืนต้องไปนอนสักคืนป่ะเผื่อได้พลังมหาเศรษฐีติดตัวมาเว้ยใช่ป่ะ แต่ก็มานั่งคิดเอ๊ะแล้วไอ้คนก่อนที่มันอยู่ทำไมมันไม่เป็นมหาเศรษฐีวะฮะ คนก่อนที่เป็นพี่เขาว่าพี่คนเนี้ยที่เขามาขายผมเนี่ย แกก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้มาก่อนนี่หว่า นะบ้านเลขที่สองแปดแปดทับสองแปดเนี่ย แกก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้มาก่อนแล้วทำไมแกไม่เป็นเศรษฐีวะแล้วแกไปเป็นหนี้เสียธนาคารได้ไงวะ <laughs> ตกลงผมเลยไม่แน่ใจว่า บ้านหลังนี้มันจะไปอยู่แล้วมันจะเป็นเศรษฐีจริงเปล่าขนาดเจ้าของเก่ายังเป็นหนี้เสียแบงค์เลย เอาไม่รู้ไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับเพื่อนๆบ้านเลขที่ผมสองแปดแปดทับสองแปดแล้วใครดูเลขเป็นก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปแล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ